ชีวิตการทำงานอาชีพครูของพระอาจารย์เป็นอย่างไรครับ
ชีวิตการทำงานในฐานะของความเป็นครู ที่จริงความเป็นครูเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นานแล้วเนาะ อาชีพ แต่ถ้าจะเป็นอาชีพจริงๆเนี่ย มัน เริ่มเข้ามาประมาณสัก10 กว่าปี ในการที่เป็นครู อาชีพของการเป็นครู มันเป็นอาชีพของ คนที่เสียสละ ครูจะต้องเสียสละ เสียสละทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องของภาระที่เราต้องแบกรับอื่นๆ ความเป็นครูต้องมาเป็นอันดับแรกคือนึกถึง ผู้เรียน ผู้เรียนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเป็นครู เพราะว่า ผู้เรียนคือผลลัพธ์จากการสอนของครูนะฉะนั้นชีวิตความเป็นครู ก็คือชีวิตที่ต้องทุ่มเทและเสียสละเพื่อผู้เรียน
การสมัครงานในการเป็นครูมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ
การสมัครงานในการเป็นครู ถ้าถามถึงว่าครูปริยัติเนาะ ครูปริยัตินี่ก็ จะไม่มีระเบียบขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนกับ ครูที่อยู่ในระบบราชการเนาะเพราะครูปริยัติก็ยัง เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ระบบของราชการ ถ้าเป็นครูปริยัติเดิมนะ การที่จะเข้ามาเป็นครูปริยัติการสมัครเนี่ยก็คือ ก็ผ่านเข้ามาถึงที่โรงเรียน ก็ไปถึงผู้จัดการนะผู้จัดการโรงเรียนท่านก็จะพิจารณา นะตามความเหมาะสม แล้วก็ รับเข้าสู่ระบบของโรงเรียน แล้วก็ทางโรงเรียนก็จะ มอบหมาย ภาระงานให้เรื่องภาระงานสอนเนี่ย ความเป็นครูปริยัติเนี่ยมัน สอนได้ทุกเรื่องอะเนาะไม่ว่าจะจบมาจาก สาขาไหนก็ตาม นะก็สามารถที่จะบูรณาการการสอนได้นี่คือการที่จะเข้ามาสู่ความเป็นครูสมัครครูนะของครูปริยัติก็ ผ่านทางผู้จัดการโรงเรียน แล้วก็มาถึงผู้อำนวยการ แล้วก็เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติงาน
ความคาดหวังในวิชาชีพครูก่อนและหลังมาทำงานจริงๆแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
สำหรับความคาดหวังในการที่จะมาทำ อาชีพของความเป็นครูวิชาชีพครูเนี่ยเดิมนะเดิมที่เรายังไม่ได้เข้ามาสอนเนี่ย ความคาดหวังของเราก็คือ มาทำหน้าที่ของผู้สอนอย่างเต็มที่ก็คือใช้วิชาความรู้ที่เราได้เรียนมาเนี่ยมาทำการสอน นะอย่างเต็มที่ตามทฤษฎีการสอนทั้งหมดนะแต่ว่าพอเข้ามาสู่ นะความเป็นครูจริงๆเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง นั่นก็คือมันมีภาระงานอื่น มากมายในความเป็นครูที่จะต้องทำ มันทำให้ บางทีการทำหน้าที่การสอนของเราเนี่ยมันก็ ลดประสิทธิภาพลง เพราะมันมีงานอื่นมาแทรกมาซ้อนที่เราจะต้องรับภาระมากมาย ซึ่งความคาดหวังจากก่อนที่จะเข้ามาเป็นครูกับการเป็นครูเนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยทีเดียว
ความคิดเห็นในการจัดระบบระเบียบครูไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ และควรปรับแก้ข้อใดบ้าง
ระบบระเบียบของครูไทยในยุคปัจจุบัน แล้วก็ควรที่จะแก้ไขอะไร ก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะ คือภาระงานของครูเนี่ยมันเยอะนะ ซึ่งถ้าเราไปดูต่างประเทศเนาะ ที่ระบบการเรียนการสอนของเขาที่เป็นมาตรฐานเนี่ย ครูก็ทำหน้าที่สอนไปนะ แต่ว่าครูไทยเนี่ยมันมีภาระงานมากมาย ทั้งการประเมิน การทำผลงานอะไรมากมายเลยทีเดียว ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพในการสอนของครูเนี่ยมันลดลง ภาระงานที่มันเยอะนะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าปรับได้เนี่ยก็คือครูก็ทำหน้าที่สอนนะ ส่วนเรื่องการทำเอกสารรายงานอะไรตามระบบระเบียบเนี่ยมันน่าจะลดน้อยลง เพื่อที่จะให้ครูเนี่ยทำหน้าที่ได้เต็มที่ ซึ่งก็เป็นผลสะท้อนคำพูดของครูทั่วๆ ไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าในความเป็นจริงของประเทศเราเนี่ย มันก็ไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ คือต้องทำรายงาน ต้องมีเอกสารการสอนทุกอย่าง ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดผู้เรียนเนี่ยไม่ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง อันนี้ถ้าหากว่าเราสามารถปรับส่วนนี้ได้ คือครูก็ทำหน้าที่สอนไป เรื่องของภาระงานเอกสารอะไรอื่นๆ เนี่ยก็ให้มันน้อยๆ หน่อย มันก็น่าจะเกิดประโยชน์มากมาย
พระอาจารย์มีทัศนคติเกี่ยวกับครูวิชาชีพอย่างไรครับ
ทัศนะสำหรับครูวิชาชีพ ทัศนะของครูวิชาชีพเนี่ย ครูเนี่ยมันต้องเป็นครูทั้งกายและใจเนาะ บางทีเนี่ย บางทีเป็นเพียงแค่ครูที่ทำหน้าที่ของครูสอนอย่างเดียว แต่เรื่องของทางด้านจิตใจคือความที่จะเป็นครูทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญ มันควรที่จะเป็นทัศนะของความเป็นครูจริงๆ นะ คือเป็นครูทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน คือเป็นครูที่สามารถเป็นแบบเป็นอย่างให้กับผู้เรียนได้อยู่ตลอดเวลา
รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดป่าไม้แดงเป็นอย่างไรครับ
สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดป่าไม้แดงเนี่ย เรามุ่งหวังก็คือ ทำในเรื่องของ ให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ เราพยายามปรับวิธีการ แล้วก็เสริมด้วยเรื่องของ Active Learning ซึ่ง มันก็ยังเป็นรูปแบบที่ยังผสมผสานอยู่ยังไม่ เต็ม 100% นะเพราะว่ามันอยู่ที่ระบบแล้วก็ความ เข้าใจและความเปลี่ยนแปลงในวิธีการสอนของครูด้วยนะซึ่งโรงเรียนป่าไม้แดงก็ยังถือว่าเราก็ต้อง ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราก็ต้อง ทำงานเรียนรู้และก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อ ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนให้มากที่สุด
ครูในยุคศตวรรษที่ 21 ในความคิดของพระอาจารย์ควรมีคุณลักษณะแบบใดบ้าง เพราะเหตุผลใดครับ
ครูในยุคศตวรรษที่ 21 ต้องเป็นครูที่ เรียกว่าต้องมีความรู้รอบด้านนะ ครูในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยต้องรู้รอบด้านแล้วก็ สำคัญคือเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีในการมาใช้ในการสอน เพราะว่ายุคที่ 21 มันเป็นยุคของความเปลี่ยนแปลง ของโลก นะเพราะว่ามีสื่อเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาซึ่งครูในยุคที่ 21 เนี่ยสำคัญเลยเดียวต้องใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็นแล้วก็นำมาปรับใช้กับการเรียนการสอนที่เข้าถึงผู้เรียน ให้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่ครูในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยต้องพยายามปรับตัวเองปรับทิศปรับทางแล้วก็ นำมาปรับใช้กับการทำงานการสอนด้วย
จัดการเรียนการสอนในยุคศตวรรษที่ 21 ในความคิดของพระอาจารย์ควรเป็นไปในลักษณะใดครับ
การเรียนการสอนในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ย มันคงจะหมดยุคสมัยของ การเรียนในห้องสี่เหลี่ยม ยุคสมัยในศตวรรษ 21 คือยุคสมัยที่ที่ไหนก็เป็นห้องเรียนได้ ที่ไหนก็เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ เพราะว่าเรามีสื่อมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะ นำมาเสริมในการที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นทุกพื้นที่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ของผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 ฉะนั้นห้องเรียน ไม่ใช่ จุดศูนย์กลางการเรียนรู้ต่อไปในยุคที่ 21 เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงดังที่กล่าวคือทุกพื้นที่คือแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนแล้วก็ทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะ เข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น อันนี้เป็น สิ่งที่ ยุคที่ 21 เนี่ยต้องปรับกันอย่างนี้นะห้องเรียนไม่ใช่ จุดสำคัญอีกต่อไป
การจะเป็นครูที่ดีในแนวคิดของพระอาจารย์ควรมีคุณลักษณะอย่างไรครับ
การจะเป็นครูที่ดี คุณลักษณะ ของความเป็นครูที่ดีเนี่ยครู ดังที่กล่าวนะครูเนี่ยจะต้องเป็นครูในทุกสถานะในทุกพื้นที่และที่สำคัญคือ ครูเนี่ย สอนเขาอย่างไร ก็ต้องทำอย่างนั้นได้ด้วย ก็คือครูที่ดีเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ แล้วก็ เป็นครูที่สามารถที่จะเข้าถึงลูกศิษย์ได้ในทุกพื้นที่ทุกเวลาไม่ใช่เป็นครูเฉพาะในโรงเรียนนอกโรงเรียน ก็ต้องเป็นครูด้วยคือครูที่ต้อง ไปติดตามไปดูนักเรียนนะที่บ้านที่อยู่ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างเข้าไปช่วยแก้ไขนั่นก็คือครูก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรนะต่อลูกศิษย์ในทุกพื้นที่และก็ทุกเวลา นั่นก็จะเป็นครูที่ดี นะครูที่ดีแล้วก็มันมีแบบอย่างมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วแม้กระทั่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือแบบอย่างของครูที่ดี ซึ่งพระองค์ก็ทำเป็นแบบอย่างให้เห็นแล้วก็เราก็ต้องนำมาเป็น องค์ต้นแบบในการที่เราจะ ทำอาชีพของความเป็นครูและจะเป็นครูที่ดีได้อย่างไร
สุดท้ายนี้อยากจะให้พระอาจารย์ฝากข้อคิดเกี่ยวกับ การเป็นครูให้แก่นิสิตที่เรียนคณะครุศาสตร์ครับ
ข้อคิดของความเป็นครูนะที่เราเรียน นะอยู่คณะครุศาสตร์เนี่ย ครู นะในความคาดหวัง ของชุมชนของสังคมเนี่ยในฐานะที่ ทำงานอยู่กับชุมชนอยู่กับสังคมนะก็ได้รับเสียง สะท้อน นะกลับมาอยู่บ่อยครั้งว่าครูยุคสมัยใหม่เนี่ยเป็นครูที่ ห่างไกลจากชุมชน คือ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับชุมชนไม่ได้เรียนรู้ชุมชน แล้วก็พอมาอยู่กับชุมชนมาเป็นครูที่สอนโรงเรียนก็เลย เป็นครูเฉพาะในโรงเรียนพอออกไปจาก โรงเรียนแล้วก็ ไม่ใช่ละนะคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชุมชนฉะนั้นความเป็นครู นะดังที่กล่าวเนี่ยสำหรับ คณะครุศาสตร์เนาะออกไปเป็นครูแล้วเนี่ย ขอเป็นครูที่ใกล้ชิดชุมชนเรียนรู้ชุมชนแล้วเราจะ มีทัศนะในการที่เราจะทำอาชีพของความเป็นครูได้ยั่งยืนแล้วก็สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นครูที่เป็นกัลยาณมิตรของลูกศิษย์ของผู้เรียน แล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองด้วย จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียว